สวัสดีค่ะ บ้านริมธารานะคะ รีสอร์ทเอ่ออยู่ที่สมุทรสงครามค่ะเอ่อติดแม่น้ำแม่กลองเลยนี่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นคลองที่แยกออกมาจากแม่น้ำแม่กลองนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะการันตีน้ำใสแน่นอน นี่ค่ะจะเป็นมุมบ้านริมธารานะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยบ้านเรามองจากคลองขึ้นไปเนี่ยค่ะ บรรยากาศเห็นไหมคะ ลมพัดเนี่ย อันนี้คือต้นจากนะคะเนี่ย ลมพัดต้นจากปลิวเลยค่ะเนี่ยเห็นปะนี่คือต้นลำพูนี่ ถ้าใครอยากดูหิ่งห้อยนะคะ ไม่ต้องนั่งเรือไปไหนไกลนี่ค่ะเดินนี่ค่ะ มาดูหิ่งห้อยเนี่ยหิ่งห้อยจะอยู่ตามต้นลำพูต้นเนี้ยค่ะ ตกดึกๆเนี่ยคือหิ่งห้อยเยอะมากเลย นี่ค่ะ จะมีศาลาท่าน้ำนะคะ นี่เอาไว้สำหรับปาร์ตี้ปิกนิกนี่ค่ะ เนี่ย เวลาไปปาร์ตี้กันตอนเย็นนะคะ ก็จะมานั่งศาลาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นลำพูนี่นี่นี่
เป็นแถวยาวเลยครับ
เนี่ยค่ะ เป็นแถวยาวเลยนี่ เราสามารถนี่ค่ะ รีสอร์ทเรานี่มีทางเชื่อมต่อมาดูต้นลำพูนี่ได้เลยนี่ นี่ค่ะ อันเนี้ยแถวเนี้ยมีลำพูหมดเลยนี่ ตกกลางคืนแล้วตอนนี้มันเป็นหน้าหิ่งห้อยด้วยนะคะ คือเหมือนกับเป็นช่วงหน้าหนาวอะค่ะ หิ่งห้อยจะแบบ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เยอะมาก
จะเยอะมาก อืม แล้วนี่เห็นไหมคะเนี่ย น้ำใสมากเลยนี่นี่ นี่ ไม่เห็นไหมคะว่าไม่มีขยะเลยสักชิ้นค่ะ เป็นคลองที่ใสสะอาดที่ยังคงบรรยากาศความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ นี่อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นไหมโอ้โหน่ะลมค่ะ ลมนี่คือลมนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะนี่ เราก็มานั่งพายเรือกันนะคะ ตอนนี้เพื่อรับบรรยากาศเออสองฟากฝั่งแม่น้ำนะคะ ก็คือแต่อันนี้จะเป็นคลองแขนงออกมาก็คือ มาชมบรรยากาศค่ะคลองแม่กลอง นี่ นี่ค่ะ เรามีคนพายเรือให้ด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่ถ่ายรูปกัน เรามีบริการเซลฟี่ถ่ายรูปในเรือด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่นี่นี่น้ำใสน้ำใส ไปกลางคลองกันนะคะนี่เราไปกลางคลองกันไปถ่ายรูป นี่ เห็นไหมคะว่าขยะไม่มีเลยสักชิ้นเห็นไหมคะเนี่ยเป็นคลองที่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่เลยนะคะเนี่ยนี่นี่นี่น้ำใสเนี่ย นี่ค่ะ เรากำลัง เรากำลังมาชมบรรยากาศนะคะสองข้างทางของคลองแม่กลองค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากมาบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะเอ่อรีสอร์ทบ้านริมธาราค่ะ ก็ถ้าติดตามแฟนเพจก็ก็จะมีเอ่อบ้านริมธารานะคะเอ่อชื่อบ้านริมธาราชมลำพูดูหิ่งห้อยคอยมองน้ำนะคะ แล้วก็เอ่อโทรศัพท์นะคะก็จะเป็นเอ่อติดต่อโบได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด สี่ หก หก เก้า แล้วก็ Facebook นะคะก็จะมี Facebook เอ่อบ้านริมธาราหรือเกิด Facebook โบโบใช้ชื่อกนกวรรณอยู่ร่วมชื่อจริงเลยค่ะ หาง่ายแน่นอน วันนี้นะคะเอ่อเราก็ต้องขอเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปดูบรรยากาศใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย